สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงบวดมันเหลืองนะคะ อันนี้มันเหลืองที่คุณเล็กซื้อมาจากเพจลูกแพรลูกแพรค่ะ เขามีทั้งมันเหลืองมันม่วงเลย ทำเป็นเปี๊ยะ ทำเป็น ขนมปังนะคะ อันนั้นทำเสร็จไปแล้ว อันนี้เป็นมันเหลืองค่ะ เราก็จะปอกเปลือกเขานะคะ อันนี้ครึ่งกิโล คุณเล็กก็จะแช่เขาไว้ในน้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ดำเนาะ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันคุณเล็กก็จะต้มน้ำค่ะ อันนี้คือต้มน้ำให้เขาเดือดนะคะ ใกล้เดือดละ เดี๋ยวคุณเล็กจะหั่น มันเหลืองก่อนนะคะ จะได้เอาไปต้มทันน้ำเดือดค่ะ เราก็จะเอามันของเรามาต้มนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ข้อดีของการหั่นให้เขาชิ้นพอๆกันก็คือเขาจะสุก ในเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอให้มันเราสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกะทิก่อนค่ะ อันนี้เป็น กะทินะคะ กะทิคุณเล็กใช้กะทิกล่องนะคะ เพื่อที่จะได้คำนวณสูตรง่ายๆเนาะ ใช้กะทิกล่องนะคะ 250 แล้วก็เติมน้ำไปอีก 250 ค่ะ แล้วก็จะ ใช้น้ำตาลแดงนี่นะคะ ประมาณ 6 ช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลละลายไปบางส่วนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟค่ะ เราก็จะใช้ความร้อนแค่ให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ เป็นการหยุด ไม่ให้กะทิเขาเสียง่ายด้วยค่ะ
น้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็ชิมรสดูนะคะ ยังไม่ค่อยหวานเราก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้อีกค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะในช่วงนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะมันของเราก็นิ่มแล้วค่ะ สุกแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้คุณเล็กเอาไปเช็คมาแล้วค่ะ สุกแล้วแต่ว่ายังอยู่ในทรงที่สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นค่ะ ตักแล้วก็ไปล้างน้ำ เพื่อที่จะให้เขาอยู่ในทรงแบบนี้นะคะ ไม่เละเกินค่ะ นี่ค่ะมันที่ต้มสุกแล้วนะคะ คุณเล็กเอาไปล้างแล้ว ไม่ดำเลยนะคะ สวยงามสีสวยมากเลยค่ะ เราก็จะเอามาใส่ในน้ำกะทิที่เราละลายน้ำตาลไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนที่เพื่อนๆละลายน้ำตาลไปแล้วรอบแรกอะค่ะ ที่เราตั้งให้เขาให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ เราสามารถชิมน้ำตอนนั้นได้เลยนะคะ ว่าเราชอบรสชาตินี้หรือยังนะคะ ถ้าเราชอบรสชาตินั้นแล้ว หรือว่ายังไม่หวานพอเพื่อนๆก็เติม รสชาติตามใจชอบเลยค่ะ เราละลายน้ำตาลไปรอบแรกแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาต้มแบบนี้ แล้วเราก็คอยคนเข้าไว้นะคะ กะทิก็จะไม่แตกมันเป็นลูกๆ สีก็จะสวยงามค่ะ การทำแกงบวดก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ละอย่างถั่วดำต้มกะทิลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เพียงแต่เทคนิคแต่ละ วัตถุดิบ ก็จะต่างกันไป ถ้าถั่วดำเราก็จะต้องต้มนานหน่อยนะ ต้มแช่น้ำค้างคืน ข้ามคืน แล้วก็มาเลือก แล้วก็มาต้ม อันนั้นจะวุ่นวายกว่านะคะ แต่อันเนี้ยเราสามารถปอกเปลือกแล้วก็ต้มได้เลย เทคนิคนิดหน่อยก็คือการแช่น้ำปูนใสนะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำปูนใสเนี่ย เราก็แช่กับเกลือไปก่อนค่ะ เราก็จะไม่ดำ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขา กลมกล่อมมากกว่านี้นะคะ เราอาจจะใช้น้ำตาลแบบเลยก็ได้นะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายค่ะ แต่นี่คุณเล็กมีน้ำตาลทรายที่เป็นสีทองอะเนาะ คุณเล็กก็เลยใช้อันนั้นเลย เนี่ยค่ะ ให้เขาเดือดแค่นี้เราก็จะปิดไฟแล้วค่ะ เพราะว่าทุกอย่างก็สุกไปหมดแล้วเนาะ เราไม่ต้องเคี่ยวให้เขาแตกมันนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ แกงบวดมันเหลือง สีสันสวยงามค่ะ แล้วก็มันเราก็ไม่ดำด้วยนะคะ จริงๆดำเพราะว่าเขาจะมียางออกมาค่ะ ไว้ดับไฟก่อน เพราะว่าเวลาที่เราปอกเปลือกเนี่ย เขาจะมียางอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะมีสีดำๆของยางอะค่ะ ทำปฏิกิริยากับแป้งของมันเนี่ยนะคะ แช่เกลือได้เนาะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ แค่นี้แกงบวดมันเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันของมันก็จะสวยงามค่ะ ไม่ดำนะคะ ไม่มียางติด รสชาติเป็นอย่างไรเพื่อนๆก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย เพราะว่า เราทำจากฝีมือของเราเองค่ะ รสชาติเราปรุงตามใจชอบเลยนะคะ คุณเล็กจะให้ ส่วนผสมเป็นไกด์ไลน์เอาไว้ก่อนเนาะ แล้วเพื่อนๆชอบหรือว่าไม่ชอบก็สามารถเติมได้ตอนที่เรา ละลายน้ำตาลรอบแรกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเล็กด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของเราทุกวันค่ะ และในบางวันครูเล็กอาจจะมี2คลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ วันนี้ครูเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ